ก็ขอสวัสดี พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเคยถ่ายทำ เส้นทางบุรีรัมย์ประโคนชัย เส้นนี้นะครับ มีนักมอเตอร์ไซค์ครับติดกล้องนะครับ นักมอเตอร์ไซค์ สัญจรไปมานะครับ ผมก็อดเก็บภาพนี้ไว้ไม่ได้ครับ นะครับ ที่ก่อสร้าง ว้าว เป็นหลุมเลยบ่อตรงนี้ หรือ น่าจะเป็นที่วางท่อ นะครับ นี่ก็เป็นเส้นทาง บุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับ เส้นทางนี้ จะขยายเป็นสี่เลน มันก็ค่อนข้างที่จะมี หลุมนิดหน่อยนะครับเพราะว่ากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ครับ ครับกำลังก่อสร้างอยู่ขับเร็วไม่ได้ครับ ตกหลุมครับ นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสเข้ามาในเมือง ก็เลย เก็บคลิป ไว้ชมนะครับ คือเส้นทาง ของ บุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับ เส้นทางที่ผมกำลังไปนี่ก็คือเส้นประโคนชัยครับ ขาเข้าประโคนชัยนะครับ ขาเข้าไปในเมืองบุรีรัมย์ก็จะเป็นรถที่รถสวนทางมานี่แหละครับ
Okay.
ผมก็ได้เดินทางไปถ่ายคลิปของ ร้านแบตเตอรี่ ฝากไปถึงร้านฟิกแบตเตอรี่แล้วก็ ร้านลูกชิ้นนะครับร้านลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ครับ หน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์ครับ ผมลืมชื่อร้านนะครับเพราะเพราะว่า ชื่อร้านมันอยู่ในคลิปแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพัก พอไปถึงบ้านผมก็จะทำการตัดต่อแล้วก็ จะใส่ชื่อร้านให้เขานะครับเพราะว่า ทางด้านเจ้าของร้านลูกชิ้นได้กดติดตาม ช่องของสรไพศาล Channel แล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาส ช่องแอดมินเจาะกราว ได้ถ่ายทำนะครับเก็บภาพให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดป่าไพบูลย์นะครับวัดป่าไพบูลย์นะครับ ท่านเห็นครับนะครับ วัดป่าไพบูลย์กำลัง สร้างอย่างอลังการเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านไพบูลย์นะครับบ้านไพบูลย์ บ้านไพบูลย์ก็กำลังจะเออ ยัง ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับกำลังเริ่ม ได้สักประมาณสามสิบอ่ะ คือ ถ้าสามารถทำให้ถนนมันวิ่งได้ วิ่งได้แบบแบบ แบบถนน ถนนลูกรังเอาไปก่อนนะนั้นเขาเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเกรดดินยังไม่ ยังไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ผม จะถ่ายให้ชมจนไปถึงนู่นสิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดนะครับ ไม่รู้จะสิ้นสุดได้ตอนไหน นะครับ ผมก็ถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะ เกรดดิน ให้มันเรียบเรียบแล้วนิดนึง นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ดิน ดินที่เขาบรรทุกมากักไว้ครับ ไว้ใช้ในการถม เคลียร์พื้นที่ที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแหล่งนะครับเป็นแหล่งขุดดิน ถ้าก็ขุดสระเลยก็ว่าได้นะครับนะครับ โอ้ เป็นไปได้ครับถ้าสี่เลนเสร็จปุ๊บถ้ามี การแข่งขันกีฬา ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ รถก็จะสัญจรมาในเส้นนี้อย่างมากมายครับ ครับ แต่ช่วงนี้ครับมันเป็นภาวะ โรค ระบาดครับ โรคของโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีการ มาเข้ารับชมนะครับได้นะครับ ให้รับชมทางทีวีหรือว่าทางบ้านเอานะครับ เพราะว่า เขาสั่งห้ามไม่ให้ เข้าสนามไปเข้าเชียร์นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะ รู้สึกว่าจะรออะไรบางอย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ดูสิครับ อาจจะรอดินหรือว่าจะอาจจะ ปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่ถนน นะครับ ปรับพื้นที่ถนน ครับ ตรงนี้ก็จะเข้าสู่หมู่บ้านไซนะครับ เข้าหมู่บ้านไซ ตรงนี้ก็จะทำการก่อ ก่อสร้าง เอ่อ ไม่แน่ใจเป็นสะพานหรือเปล่า เป็นโครงการชนิดใหม่นะครับ เขาจะสร้างแท่งปูนมา ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผมอ๋อตรงนี้จะจะเป็น น่าจะเป็นเอ่อ ที่วางท่อระบายน้ำเออ ที่วางท่อระบายน้ำโอเคเข้าใจแล้ว โอ้ย ด่วน ด่วนก็ด่วนเกินเนาะ ไม่เห็นเหรอคนกำลังจะเบี่ยงขวานะโอ้ย นี่ ครับตอนนี้ก็เข้าสู่บ้านไซเลยนะครับ เข้าสู่บ้านไซ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนบ้านไซครับโรงเรียนบ้านไซ โรงเรียนบ้านไซ ช่วงนี้รถก็กำลังจะเกลี่ยปรับพื้นที่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สำนักงานเขาเลยนะครับ สำนักงานกรมทางหลวงเลย สำนักงานการก่อสร้างถนนเนี่ยแหละ ไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงดอก ครับ สร้างเป็นออฟฟิศเลยนะครับ นานๆจะได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปทีนะครับ จะเอาให้สิ้นสุด การ ก่อสร้างถนนสี่เลนนะครับนะครับ ให้ชมไปบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อืม ผมก็อาศัยขับไปด้วยถ่ายไปด้วยครับ แต่ว่า ไม่มีใครมาด้วยครับมาคนเดียวครับว้าวตรงนี้เป็นหลุมเลย ครับ ก็ใกล้จะถึงบริเวณที่จะสิ้นสุดแล้วนะครับ สิ้นสุดของการก่อสร้าง ขยายเป็นสี่เลน ของเส้น บุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับ นะครับ ในบางครั้ง ถ้าเสียงการบรรยายภาพอาจจะไม่ค่อยได้ยินทั่วถึง ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ในใจนะครับอยากมีไมค์ มีไมค์ อัดเสียงไว้ทำวิดีโอ แต่ก็ยังไม่มีงบประมาณนะครับ ถ้าผมมีทุนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะใช้ ระบบไมค์นี่แหละครับเสียบกับโทรศัพท์นี่แหละเพราะว่าใช้กล้อง กล้อง Oppo มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีทุนซื้อกล้องดีๆก็อย่างเขานะครับ อืม ไว้ค่อยมีคนติดตามพันหนึ่งก่อนพันคนก่อน เอาให้มีรายได้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเนาะทำไมสูงๆจัง ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บอะไรเอ่ย ที่เก็บอะไรเอ่ยโอ้ไม่ใช่เป็นรถ เป็นรถที่กำลัง เทดินนะครับ เป็นรถที่กำลังจะเทดิน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านยาง ตรงนี้ การไฟฟ้าก็มาทำอะไรก็ไม่รู้ ดูเอาเองครับ น่าจะมาดูพื้นที่ปรับ เสาไฟหรือว่าสายไฟ นี่เป็นร้านอุดมพันธุ์ปลาครับอุดมพันธุ์ปลาที่ผมมาซื้อปลาไปเลี้ยงนะครับ นะครับ คลิปนี้ให้ชมแบบยาวๆนะครับยาวๆชมแบบยาวๆ ฝั่งนี้ก็จะรอ รถมาเท ดินแล้วก็ปรับพื้นที่ ถนนให้มันเรียบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงเรียนบ้านถาวรนะครับโรงเรียนบ้านถาวร นะครับ แล้วก็จะถึงหน้าบ้านทางเข้าฉันเพลนะครับ ทางเข้าบ้านฉันเพล นะครับ ตรงนี้ ครับ เหมือน รถจะเข้าไปดูดน้ำ ครับแล้วก็เอามาฉีดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างมากมายครับที่ เสียสละเวลาเข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับมันก็จะเกือบจะสิ้นสุด การก่อสร้างแล้วครับเหลืออีกไม่กี่กิโลครับ ก็จะสิ้นสุดนะครับ คลิปนี้ก็ให้รับชมแบบยาวๆนะครับ อืมฮึฮึ ดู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  ครับ พื้นที่เสา สองข้างทาง มันเป็นพื้นที่แคบมันก็ขยายได้ประมาณนี้ ขยายได้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ เพราะว่าติดสายไฟ ติดเสาไฟ เกือบจะสิ้นสุดแล้วนะครับสิ้นสุดการก่อสร้าง ทางสี่เลนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนกนะครับเมื่อก่อนเขาจะประมูลพื้นที่ทำเป็นสนามบิน แต่ประมูลไม่ผ่านครับ ก็เลย ไม่ได้เป็น สนามบินครับได้เป็นสวนนกแทนครับ เขาไปประมูลได้ที่อำเภอสตึกครับที่โน่นนะครับ เป็นสนามบินของบุรีรัมย์ของเรานะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ครับ และแล้วก็มาสิ้นสุดเส้นทาง เส้นทางนะครับแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบ ลงแค่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ